สอนประชุมล่าสุดคณะทำงานมาตรการช่วยเหลือชาวไร่อ้อยสอนพิจารณาชาวไร่อ้อยดีเด่นครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด วาระเสนอพิจารณาหลายเรื่องความคืบหน้าอย่างไรบ้างฟังเลย เรามาติดตามข่าวสารอ้อยและน้ำตาลกันต่อเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมมีข่าวสารแจ้งให้กับทางพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยรับทราบข่าวสารกันเช่นเดิมนะครับสน.มีการจัดประชุมคณะทำงานดำเนินการตามมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรชาวไร่อ้อยในครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับนายสามารถน้อยวันรองเลขาธิการคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายเป็นประธานการจัดประชุมคณะทำงานนะครับดำเนินการตามมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรชาวไร่อ้อยที่เก็บเกี่ยวอ้อยสดคุณภาพดีเพื่อลดฝุ่นปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า ในฤดูการผลิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดทับหกสิบแปด ครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด พร้อมด้วยนายธวัฒน์นะครับผู้อำนวยการกองยุทธศาสตร์และแผนงานนายสุวินผู้อำนวยการศูนย์เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารนายจิรวัฒน์ผู้เชี่ยวชาญด้านนโยบายและพัฒนาอุตสาหกรรมอ้อยน้ำตาลทรายนายวิโรจน์ผู้อำนวยการสำนักงานบริหารอ้อยและน้ำตาลทรายเจ้าหน้าที่สน.และผู้แทนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมการประชุมณห้องประชุมชั้นห้าอาคารสน.และผ่านระบบ Zoom Meeting ด้วยนั่นเองครับ โดยในที่ประชุมนะครับมีวาระเพื่อเสนอพิจารณาดังนี้ในเรื่องที่หนึ่งหารือในเรื่องของการขอความอนุเคราะห์ให้จ่ายเงินเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรชาวไร่อ้อยที่ตัดอ้อยสดลดฝุ่นปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า ในฤดูการผลิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดทับหกสิบแปด ตามข้อหารือนะครับของสถาบันชาวไร่อ้อยนั่นเองครับและเรื่องที่สองนะครับการยืนยันตัวตนของเกษตรกรชาวไร่อ้อยที่มีสิทธิ์ได้รับเงินสนับสนุนตามมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรชาวไร่อ้อยการเก็บเกี่ยวอ้อยสดคุณภาพดีเพื่อลดฝุ่นปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า ในฤดูการผลิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดทับหกสิบแปด นั่นเองครับ และมีเรื่องเสนอเพื่อทราบนะครับในเรื่องของแผนการดำเนินการมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรชาวไร่อ้อยในการเก็บเกี่ยวอ้อยสดคุณภาพดีเพื่อลดฝุ่นปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า ในฤดูการผลิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดทับหกสิบแปด นั่นเองครับ และทางสน.นะครับมีพิจารณาคัดเลือกชาวไร่อ้อยดีเด่นในครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมเช่นเดียวกันซึ่งนายประสิทธิ์วงศาเทียมรองเลขาธิการคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายเป็นประธานการจัดประชุมคณะทำงานนะครับเพื่อพิจารณาคัดเลือกชาวไร่อ้อยดีเด่นในครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้ ร้อยหกสิบแปด โดยมีนางสาวชยารัตน์นะครับ ผู้อำนวยการกองอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทราย และอุตสาหกรรมต่อเนื่อง นางมิลยานะครับ เลขานุการกรมคณะทำงาน เจ้าหน้าที่สอนอและสบนเข้าร่วมประชุมณห้องประชุมชั้นหนึ่งอาคารสอนอผ่านระบบ Zoom Meeting โดยในที่ประชุมนะครับมีวาระเพื่อเสนอพิจารณาในเรื่องพิจารณาคัดเลือกชาวไร่อ้อยดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตามแต่ละประเภทของรางวัลนั่นเองครับ สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ชมทุกท่าน อย่าลืมกดติดตาม ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆกับเรา และพบกันใหม่คลิปหน้ากับคนเล่าข่าว ขอบคุณครับ